ยางญี่ปุ่นมันต้องเจอเข่าไทยครับ <laughs> แข็งแรงหน่อย อ้าวเฮ้ย เทียเดียว <laughs> โอ้ แน่นอนอีหลีว่ะ โอเค ซื้อทองให้เมื่อวาน จักบาทก่อ
1 บาท
เป็นเงินจักบาท
26,000
26,000 ทีนี้เจ้าไปเปลี่ยนยางให้ค่อย
สอง
เอาให้มันได้ 12 เส้นนะ
โอ้ย คือเอาหลายกว่ากันแท้ เอาเปรียบกันแน่นี่
เมื่อวานเสียค่าทองให้เจ๊แว่นครับ
26,000 27,000 นี่แหละ 20,000
บัดนี้สิให้ลาวเสียค่ายางให้ 12 เส้น
แลกเปลี่ยนกันตลอดเลย บ่เคยได้เปรียบจักเทื่อ
ให้ผ่อนส่งครับ ให้ผ่อนส่ง ให้จ่ายสองเทื่อ เทื่อนี้เอา 4 เส้นก่อน รอบต่อไปอีก 8 เส้น
บ่แม่นว่าสิได้เปรียบเราเด้ บ่แม่นว่าสิได้เปรียบเราเด้ ขาดทุนตัวนี้
เส้นละ 5,900 บาทครับ ตีไป 6,000 เลยไหม
พันเลย รวมค่า
เส้นละ 6,000
พันอยู่บ่
ถ้า 25,000 ประมาณ 25,000 รวมค่าใส่
ค่าพนักงานด้วย
ครับ เดี๋ยวรอบรุ่น
เดี๋ยวไปจ่ายค่ะ เดี๋ยวไปจ่าย
รอบรุ่น 8 เส้น 50,000
เงินสิพอบ่น้อ ผู้ใดสิออกซอย มาออกซอยแน่นี่ สิพอบ่ <laughs> ว่าสิเอาเปรียบซุปเปอร์ยาว บ่แม่นเด้ มีแต่ซุปเปอร์ยาวเอาเปรียบเด้นี่ ออกไปออกมา
โอ้โห ใส่แล้วครับ รอบนี้ เน้นเน้นเนื้อเนื้อ โอ้ ให้ตาสินชุบล้อให้ใหม่ซะแล้วครับ ได้ครับ ครับ ย่านได้เสียเงินหลายบ่ <laughs> ให้เพิ่นสลับให้ใหม่ซื่อ เออ
เอาข้างในออกข้างนอก
เออ สลับกันซื่อ
ตกใจหมด คันว่าเปลี่ยนเบิดเงินบ่พอ จะได้ไปขาย
ย่านเพิ่นเงินบ่พอซะแล้ว นี่บ่ขุนเข่าแห่งหนองบัวลำภู <laughs> เอ้ย เจอของแท้เลยมื้อนี้ บ่แม่นผู้แทงอยู่ในติ๊กต็อกดูๆ นั่นบ่ ฮะ เดี๋ยว มื้อนี้สิออกยูทูบพุ้นนี่มื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวออกยูทูบพุ้นนี่ ขุนเข่า <laughs> ดังเลย ขุนเข่า เดี๋ยวลูกพี่กำลังเคลียร์พื้นที่ให้ลูกน้องแทงเข่าได้อย่างสบายใจครับ <laughs> ยางญี่ปุ่นมันต้องเจอเข่าไทยครับ <laughs> ยางญี่ปุ่นนี่ ที่ว่าแข็งๆ นี่ เจอเข่าของพี่ไทยเข้าไป จะเป็นไงครับ <laughs> เด้งครับ โอ้ย แทงดอกนี้เข้าไป ซี่โครงครับ
เดี๋ยวมีอีกอยู่ มีอีกอยู่ตัว
ดอกเดียวครับ เข้าไปเลย อันนี้นี่ยางเก่าอันวะเนี่ย ยางเก่าครับ ยางเก่า อ๋อ นี่ยางเก่าเข้าง่ายครับ เดี๋ยวเราดูยางใหม่ครับ นี่ครับ 11R ครับ 11R ก็คือดูครับ ผมสูง 180 นะครับ ผมสูง 180 เซนติเมตรครับ ดูความสูงของยาง ความสูงของยางก็เข้าประมาณเอวผมนะครับ ก็แสดงว่าสูงประมาณเมตร 10 เมตร 20 นะ สำหรับสายแบกโดยเฉพาะเลย เปลี่ยนยางใหม่ แต่ว่าอันนี้เป็นยางเก่า ยางเก่าใส่กระทะใหม่ กระทะแตกครับ รถบรรทุก จะว่าเนี่ย กระทะนี่แตกบ่อยมากนะครับ รถบรรทุกหินเนี่ย อ๋อ ขุนเข่าแห่งลุ่มน้ำหนองบัวลำภู แฮงๆ แฮงๆ แข็งแรงหน่อยเฮ้ยเทียเดียว โอ้สุดยอดอีหลีว่ะ มีเมียไปก่อน ฮะ
มีอยู่ครับ
น้อง ฮะ
มีอยู่ครับ
มีเมียแล้ว <laughs> บอขันมาบ่มีสิติดต่อผู้สาวให้ เขาดีๆจริงสิเขามัก <laughs> ขันมาบ่มีติดต่อผู้สาวให้นะเขาดีๆจริงสิเขามักคือยังเนี่ย <laughs> สาวมักมักตัวเขาดีๆเนี่ย โอ้ยางไม่กับเขาง่ายเนาะ CBR เนี่ย ยางใหญ่เข้าง่ายครับของเราเนี่ยโอ้ย สร้างคุ้มตั้งแต่ เสา <laughs> โดนกูมู เอาอีกเส้นหนึ่งครับอีกเส้นหนึ่ง นี่สลับบ่
ใช่อย่างไหมอ่ะ
อ๋อ โอ้แตกเตะ นี่ครับแตกขอบครับ แตกขอบครับแตกขอบ สายแบกสายแบก สายแบกมักแตกขอบครับ โอ้ออกง่ายแท้ โอ้มันละเห็นง่ายครับเนาะ นี่ของเฮา <laughs> ขุนเอาขุนเขาขุนเขาล่องมึงด้วยยางญี่ปุ่น <laughs> นี่ยางญี่ปุ่น <laughs> ยางไทยแท่งไงอยู่ ตัวเจอยางญี่ปุ่นนี่ <laughs> แข็ง กำลัง กอดฟัดเหวี่ยงกันครับตอนนี้ครับ มุมน้ำเงินครับโดดขึ้นแทงครับ <laughs> โอ้ ดังเลย ดังเลยเจ้า
ค่าตัวไม่แพงเขาเลย
มาเลยร้านนี้ครับ โฟนยางครับ แม่นปะ
โฟนยางยนต์
โฟนยางยนต์ครับ วงแหวนรอบนอกหนองบัวลำภูครับ ก่อนขึ้นภูเขาขาดนะครับผม เชิญใช้บริการกันได้ครับ พี่น้องสายรถบรรทุกแถวนี้ก็รู้จักกันดีครับ ใช้บริการประจำนะครับ ลูกค้าเยอะครับ ช่างต้นครับ ช่างต้นนี่ ยางดีราคามิตรภาพ ยางเก่าของเราเป็นครับ โยโกฮาม่าครับ 245 โอ้ 245 ไอ้ที่เราใส่ใหม่เข้าไปมันเป็น 265 ครับ ไม่ เอา เจอญี่ปุ่นของแท้เด้เนี่ย โอ้ แน่นอนอีหลีวะ เจียเดียวเขาเลยไหม เจียเดียวเขาเลยไหม แน่นอน แน่นอน เอา เรียบร้อยครับ เส้นสุดท้าย เปลี่ยนด้วยสลับด้วยนะครับ
ทำมันจุกให้เรา มันได้ระวาน มันเช็คลมไปทางนี้
ครับ หันจุกให้มันตรงกันเลยเด้อ
เอามันซื้อกันถืออะไรมันอันนี้นะ
เช็คเบิ่งลมล้อในไปล่ะ
ล้อในเปลี่ยนใหม่ต้องเช็คล้อนอก
โอ้ ครับผม
เดี๋ยวมันใจตรงกันเลยเนาะ เดี๋ยวมันตรงกันไง มันเติมยังไง น้ำรถเติมมันเติมไง
หัวจุกมันเติมง่ายนั่นละ ครับ ยางที่แบบ คัดเอายางที่ไม่ดีสุดๆ นะครับ ออกไปนะครับ เหลือไว้แต่ยางที่โอเคหน่อยครับ เนี่ยขนาดโอเคของซุปเปอร์ยาวได้ขนาดไหน 8 ปีแล้ว เอาใส่มา <laughs> ใส่ญี่ปุ่น 8 ปีแล้วเนี่ย คอยเปลี่ยนไปละแม่เว้ยเนาะ
มันยังใช้ได้อยู่
เออ ยังใช้ได้อยู่ ใส่ไป เปลี่ยนเบิด ถ้าเปลี่ยน 12 ล้อนี่ ผมคำนวณดูแล้วก็จะหมดประมาณ 75,000 ประมาณ 75,000 ครับ
ฮะ โอ้ย ผมว่าใส่แนวงานดอก
ขุนเข่าไร้น้ำใจ <laughs> ของช่างฟอร์โฟน การยางครับ ถนนรอบเมืองหนองบัวลำภู สายบรรทุกวิ่งผ่านประจำครับ รู้จักดีครับ ร้านนี้ ยางหน้าใหม่ครับ คนละเบอร์ครับ ยางหน้า ยางหน้าที่เราเห็นอยู่นี่ กับยางหลังครับ มันคนละเบอร์กันครับ อันนี้เป็น 265 ครับ 265 ยางข้างหลังเป็น 245 ครับ ถ้าเปลี่ยนทีนี้ก็จะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดเลย ผมก็จะเอายางรุ่นนี้แหละครับ ใส่ไปทั้งหมดเลยครับ มันได้ 265 ทั้งหมดเลยครับ 265 โอ้ สีชุบ ขัดออกใหม่ครับ แบตใหม่ก็เปลี่ยนแล้วครับ แบตนี่คู่ใหม่แล้วครับ
ไปเช็คลมนำบ่ครับ
ฮะ
เช็คลมนำบ่ครับ
ครับผม เช็คลมนำให้แหน่ อันซุมบ่ได้เติม ไล่เช็คเบิ่งให้นำแหน่ เสร็จเรียบร้อยลงไปครับ สลับยางนะครับ พวกที่เส้นดีๆหน่อยที่อยู่ข้างหน้าสี่เส้นนะครับ ขยับไปใส่ด้านหลังนะครับ ทั้งสี่เส้นเลย ก็ถอดไอ้พวกที่มันแย่ๆออกมาทั้งหมดเลยครับ เอาไว้เป็นสำรองนะครับ เป็นสำรอง เพราะว่ายางของเรามันหายากนะ เวลาที่มันระเบิดมันแตกอะไรนี่ พอได้ใช้ทุเลาไปก่อนนะครับ แล้วก็มาสั่งใหม่